เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลในโลกมีสี่ประเภทก็คือ 1. บุคคลที่สว่างมาและสว่างไป 2. สว่างมาและมืดไป 3. มืดมาแล้วก็มืดไป 4. มืดมาแล้วสว่างไป ในบุคคลทั้งสี่ประเภทนี้บุคคลที่สว่างมาและสว่างไปเป็นเลิศที่สุด บุคคลที่สว่างมาและสว่างไปเป็นเช่นไร พระบรมศาสดาได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาจะต้องจุติ เทวดาทั้งหลาย ก็ต่างพากันมาอวยพรว่า ขอให้ท่านไปสู่สุคติ ครั้นไปสู่สุคติแล้ว ขอให้ได้ลาภ ครั้นได้ลาภแล้วขอให้ดำรงตนอยู่ด้วยดี ภิกษุรูปหนึ่งถามว่าอะไรเป็นสุคติ อะไรเป็นลาภ และอะไรเป็นการดำรงตนอยู่ด้วยดีของเทวดา สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นสุคติของเทวดา การมีศรัทธาในพระธรรมวินัยเป็นลาภ การมีศรัทธามั่นคงไม่คลอนแคลนตลอดชีวิตเป็นการดำรงตนอยู่ด้วยดี ญาติโยมทั้งหลาย เทวดาเหล่าใดได้เกิดเป็นมนุษย์ มีศรัทธาในพระธรรมวินัย และมีศรัทธามั่นคงไม่คลอนแคลน ย่อมได้กลับมาสู่ความเป็นสหายของเทวดาอีกครั้ง บุคคลเช่นนี้จึงได้ชื่อว่าผู้สว่างมาและสว่างไป ความเพียรเป็นคุณสมบัติหรือเป็นอาการอย่างหนึ่งของจิต เป็นคุณสมบัติที่เป็นกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว ถ้าภาคเพียรไปในทางที่ถูก เช่นหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริต ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา ก็จัดเป็นกุศลธรรม นำความสุข ความเจริญ และความสำเร็จมาสู่ชีวิต ถ้าภาคเพียรไปในทางที่ผิด เช่นเสพของมึนเมา เล่นการพนัน ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ชีวิตก็มีแต่ความทุกข์ ความเดือดร้อน ดังเช่นเรื่องราวของพระราธะผู้มีความเพียร พระราธะเกิดในตระกูลพราหมณ์ในแคว้นราชคฤห์ เดิมท่านจัดอยู่ในขั้นเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา ถูกภรรยาและบุตรธิดาทอดทิ้ง ต้องกลายเป็นคนยากจน อนาถา ไร้ที่พึ่งพิง ต้องเลี้ยงชีพด้วยการอาศัยพระภิกษุอยู่ในวัดพระเชตุวัน มหาวิหาร ท่านได้เรียนรู้ว่าชีวิตพระเป็นชีวิตที่สงบ ไม่วุ่นวาย จึงปรารถนาจะมีชีวิตที่สงบสุขอย่างนั้นบ้าง วันหนึ่งจึงเข้าไปหาพระที่คุ้นเคยกัน แล้วแจ้งความประสงค์ให้ทราบ ไม่มีพระรูปใดรับบวชให้ แต่ก็ไม่มีพระภิกษุรูปใดที่จะสงเคราะห์ ให้ท่านสมความปรารถนา ทำให้เกิดความทุกข์ใจ ร่างกายซูบผอม หน้าตาผิวพรรณหม่นหมอง วันหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วกราบทูลให้ทราบถึงความประสงค์ของตน สมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรวจอุปนิสัยของท่านแล้ว เห็นว่าแม้จะแก่ แต่ก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ จึงตรัสสั่งให้ประชุมสงฆ์รับสั่งถามว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดระลึกถึงอุปการะคุณของท่านพราหมณ์ผู้นี้บ้าง ขณะนั้นพระสารีบุตรเถระ ซึ่งอยู่ในที่ประชุมนั้นด้วยได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ระลึกได้พระเจ้าค่ะ คือวันหนึ่ง ข้าพระองค์ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ พราหมณ์ผู้นี้เคยได้ถวายอาหารข้าวสุกแก่ข้าพระองค์ทัพพีหนึ่ง พระพุทธเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาได้สดับแล้วตรัสยกย่องพระสารีบุตรเถระว่า เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที และมอบราธพราหมณ์ให้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ ดำเนินการบวชให้ และพระองค์ก็ทรงประกาศยกเลิกอุปสมบทด้วยวิธีไตรสรณคมที่พระองค์ทรงอนุญาตไว้แต่เดิม และทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยวิธีญัตติจตุถกรรม อันเป็นวิธีอุปสมบทโดยมีพระสงฆ์เป็นใหญ่ พระสารีบุตรเถระเป็นพระอุปัชฌายะรูปแรก และพระราธะเป็นภิกษุผู้ได้รับการอุปสมบทด้วยวิธีนี้เป็นรูปแรก การอุปสมบทด้วยวิธีญัตติจตุถกรรม จึงได้ถือปฏิบัติสืบทอดจนมาถึงปัจจุบัน เมื่ออุปสมบทแล้ววันหนึ่ง ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลขอให้พระองค์ตรัสสอนธรรม อันเป็นทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสสอนว่า ดูก่อนราธะ สิ่งใดเป็นมาร เธอจงละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย สิ่งที่เรียกว่ามารก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งเป็นสภาพที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นของที่มิมีตัวตน มีความเกิดขึ้น ดำรงอยู่ เปลี่ยนแปลง และสูญสิ้นไปเป็นธรรมดา ดังนั้น เธอจงละความพอใจในสิ่งอันเป็นมารเหล่านี้เสีย พระราธะรับเอาพระโอวาท อันเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ แต่ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมทันที หลังจากบวชเนื่องจากจิตไม่สงบ ทั้งนี้เพราะไม่ได้รับความสะดวกเรื่องอาหารในแต่ละวัน ท่านได้อาหารไม่พอเพียง ไม่พอฉัน ที่เป็นเช่นนี้เพราะท่านเป็นพระบวชใหม่ นั่งบนอาสนะท้ายสุด เวลาฉันอาหารในโรงฉันมีพระมาก อาหารก็ต้องแจกตามกันตามลำดับอาวุโส จึงไม่ค่อยเหลือถึงท่าน พระสารีบุตรผู้เป็นอุปัชฌาย์ทราบถึงความลำบากของท่าน ในเรื่องนี้ จึงได้แก้ปัญหาด้วยการพาท่านจาริกไปสถานที่ต่างๆ ซึ่งทำให้ท่านได้รับอาหารพอฉัน ครั้นได้อาหารพอฉันแล้ว ท่านก็มีร่างกายแข็งแรง จิตก็เริ่มสงบ ประกอบกับได้พระสารีบุตรเถระ คอยแนะนำพร่ำสอนอยู่เนืองๆ ท่านเป็นคนว่าง่าย ปฏิบัติตามที่พระอุปัชฌาย์พร่ำสอนทุกประการ และเข้าใจได้รวดเร็ว ไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ หลังจากนั้น พระสารีบุตรได้พาท่านมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนสารีบุตร พระราธะศิษย์ของท่านเป็นอย่างไรบ้าง ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เธอเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย แนะนำสั่งสอนตักเตือนอย่างไร ก็ปฏิบัติตามแต่โดยดี ไม่เคยโกรธเคืองเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาทรงสดับแล้วตรัสสอนให้ภิกษุทั้งหลาย ถือเอาพระราธะเป็นแบบอย่าง ในการเป็นผู้ง่ายสอนง่าย และทรงยกย่องพระราธะในตำแหน่ง เป็นผู้เลิศฝ่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ว่าง่าย และมีปฏิภาณคือเป็นผู้มีความรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา อยู่มาวันหนึ่ง พระภิกษุทั้งหลายสนทนาธรรมกันในโรงสภาว่า ข่าวว่าพระสารีบุตรเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ให้พระราธะพราหมณ์ขัดสนบรรพชา เพราะระลึกถึงอุปการะแห่งคุณข้าวทัพพีเดียวเท่านั้น จะเห็นได้ว่าความกตัญญูก็คือความรู้คุณ หมายถึงเป็นผู้มีจิตใจกระจ่าง มีสติ มีปัญญาบริบูรณ์ รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่ตน ผู้ใดก็ตามที่ทำคุณแก่ตนแล้ว ไม่ว่าจะมากก็ตามน้อยก็ตาม ก็ตามระลึกถึงด้วยความซาบซึ้งไม่ลืมเลือน สิ่งที่ควรแก่ความกตัญญูแบ่งเป็น5ประการ กตัญญูต่อบุคคลคือ ใครก็ตามที่เคยมีพระคุณแก่เรา ไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใด จะต้องกตัญญูรู้คุณท่าน ติดตามระลึกถึงเสมอ ด้วยความซาบซึ้ง พยายามหาโอกาสตอบแทนพระคุณท่านให้ได้ โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์ บิดามารดา ครู อาจารย์ อุปัชฌาย์ หรือ ผู้ที่เคยช่วยเหลือเรา จะต้องตามลึกถึงพระคุณของท่านให้จงหนัก ให้ปฏิบัติตัวให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ และเป็นพุทธมามกะ ที่ดี กตัญญูต่อสัตว์ก็คือสัตว์ที่มีพระคุณต่อเรา เช่น ช้างม้า วัวควาย ที่เคยใช้งานจะต้องใช้ด้วยความกรุณาปราณี ไม่เฆี่ยนตีจนเหลือเกินเหลือกำลัง ให้เขาได้รับทุกข์ทรมาน กตัญญูต่อสิ่งของคือของสิ่งใดก็ตามที่มีคุณต่อเรา เช่นหนังสือเรียน หนังสือธรรมะ สถานที่ศึกษา วัด ต้นไม้ ป่าไม้ วัสดุอุปกรณ์ใดก็ตามใช้ในการหาเลี้ยงชีพ เราต้องระลึกถึงคุณจนจุดนี้ กตัญญู ต่อบุญก็คือรู้ว่าคนเราเกิดมามีอายุยืนยาวหรือสั้นเพียงใดร่างกายแข็งแรงผิวพรรณดีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้ามีทรัพย์สมบัติมากก็เนื่องจากบุญกุศลของบุญ จะพาบุญนี้ ไปในสู่สุคติหรือกระทั่งไปพระนิพพานได้ด้วยอำนาจแห่งบุญกล่าวได้ว่าทุกอย่างสำเร็จได้บุญทั้งบุญเก่าที่ได้สะสมมาดีและบุญใหม่ที่เพียรสร้างขึ้นประกอบกัน จึงมีความรู้พระคุณของบุญ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ดูถูกบุญตามระลึกถึงบุญเก่า ให้จิตใจชุ่มชื่นและไม่ประมาทในการสร้างบุญ ให้มันพิจารณาให้มันสร้างบุญกุศลเนืองๆเพื่อการสั่งสมความดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป กตัญญูต่อตัวเองก็คือรู้ว่าร่างกายของเรานี้เป็นอุปกรณ์สำคัญที่เราได้อาศัยใช้ในการทำความดีใช้ในการสร้างบุญกุศลนานาประการเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าแก่ตนเองต่อไปจึงทนุถนอมดูแลร่างกายรักษาสุขภาพไม่ทำลายร่างกายด้วยการ ติดของมึนเมาหรือการอดหลับอดนอนไปในอบายมุขต่างๆสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัส พระคาถาว่า นิทีนังปวัตตา ลังยังปัสเสวัต ชะทัสสินัง บุคคลผู้มีปัญญาใดเป็นผู้กล่าวข่มขี่ผู้ชี้โทษ ว่าเหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ พึงคบผู้มีปัญญาเช่นนั้น ซึ่งเป็นบัณฑิต เมื่อพบท่านผู้เป็นเช่นนั้นมีแต่คุณอนันต์ไม่มีโทษที่ลามก ไม่เลวทรามหรืออีกในหนึ่ง มักพูดกันว่า คบคนพาลพาลหาผิด คบบัณฑิตพาหาผล เมื่อพระราธเถระหลังจากบรรลุพระอรหันต์แล้วก็ยังสนใจในการเพ่งพินิจธรรมวันหนึ่งขณะพินิจธรรมอยู่ในกระท่อมเกิดฝนรั่วลงมาทางด้านหลังคา ที่มุงไว้ไม่ดีท่านคิดเปรียบเทียบว่า เรือนที่มุงไม่ดีก็เหมือนจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนเรือนที่มุงดีฝนตกรั่วรดไม่ได้ จิตที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วก็เป็นเช่นนั้น ราคะ ย่อมรั่วรดไม่ได้ พระราธเถระท่านดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาพอสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ดับขันธ์ปรินิพพาน หลวงปู่ดู่ของเราเคยสอนว่าครูบาอาจารย์ดีก็มีอยู่มาก แต่สำคัญที่เราต้องปฏิบัติให้จริง สอนตัวเองให้มากนั่นแหละจึงจะดี การปฏิบัติ ให้รู้ธรรมเห็นธรรมต้องทำจริง จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่ทำจริง เราจะเห็นได้ว่าพระราธะเมื่อบวชเมื่อชราแล้วท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งการปฏิบัติกับยิ่งมุ่งเน้นหาจุดที่จะทำให้เข้าถึงพระนิพพานได้ อย่างพวกเราวันนี้ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่ ยังมีสติยังมีกำลังอย่างน้อยก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้ปฏิบัติธรรมกันบ้างไม่ว่าจะเป็นวันละ5นาที10นาทีเมื่อทำบ่อยๆความดีก็เต็มได้เปรียบเหมือนน้ำ ตักใส่ ตุ่มทีละขันไม่นานก็เต็ม ถ้าเรามัวแต่หลบเลี่ยงหลีกหนีในการปฏิบัติวันนี้ เมื่อถึงวันที่เรา จะต้องพบเหตุเพศภัยหรืออาจจะสูญสิ้นสูญสลายความดีละอัตภาพไปจากโลกนี้แล้วเราจะไม่มีบุญหนุนนำที่เข้ามาช่วยเหลือตัวเราได้ ถ้าเราหมั่นสวดมนต์รักษาศีลปฏิบัติธรรมเมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ได้ไปสู่สุคติมีสวรรค์หรือมีนิพพานเป็นที่สุด ก็ขอฝากสิ่งนี้ไว้แก่ญาติโยมทั้งหลาย สุดท้ายขออ้างอิงบารมีแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาและบารมีธรรมแห่งองค์ผู้ดูได้โปรดช่วยดลจิตดลใจญาติโยมทั้งหลายให้เดินทางไปที่ใดก็ตามขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆด้วยเถิดเจริญพร